ดูดวงชาวราศีเมษ นางฟ้ามาถาม คุณโกรธอะไร หนีลงมา ครับผมหนีมาจากไหน หนีมาจากสวรรค์ชั้นฟ้า โชคชะตาบุญกุศลวาสนาไม่ว่าท่านจะเกิดเป็นชายเป็นหญิง ในชาตินี้ถือว่าท่านเป็นเทวดาลงมาเกิด ตามในคลิปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนานางฟ้ามาถามครับผมท่านจะเป็นเทวดาลงมาเกิดเป็นหญิงก็ได้นะครับผมเทวดาไม่เลือกเพศนะจ๊ะ ครับผมลงมาเกิดเป็นหญิงก็ได้ท่านเป็นเทวดามาเกิดเป็นชายก็ได้ ครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงนี้ตกตำแหน่งมีดดาบปักลงมาตรงกลางใจ มันเจ็บปวดรวดร้าวนางจึงมาถามพี่โกรธอะไรน้องมาเนี่ย ลงมาเกิดบนโลกมนุษย์เนี่ย เอาไม่เรียกน้องเลย อ๋อไม่ใช่ พี่จะรีบมาสร้างบุญสร้างกุศล แต่ณบัดนี้พี่เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วแต่คนครับ ครับคุณเป็นยังไงบ้าง ครับอยู่ในศีลธรรมไหมครับสร้างบุญสร้างกุศลไหมครับหรือว่าการเมสุมิชาครับผมปาณาติบาตครบถ้วนบริบูรณ์ ครับผมอยู่ข้อไหนบ้างครับผมครับน้องจะตกใจหมดนะพี่จะยิ่งหนีห่างน้องลงไปไปสู่ไหนครับผมไปสู่นรกภูมิ ครับทำบาปทำกรรมเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษท่านจงจำไว้เลยว่าท่านลงมาสร้างบารมี ไม่ได้มาสร้างบาปสร้างกรรมบารมีทางด้านบาปไม่ใช่ เพราะฉะนั้นดวงนี้ตกตำแหน่งเก็บเกี่ยวผลผลิตถึงเวลาแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะอยู่ในศีลธรรม สร้างบุญสร้างกุศลไปอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้านะครับผมอยู่ในแดนที่ดีภพภูมิที่ดี ในเกณฑ์ชะตาการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีในโลกมนุษย์มีไหมมีอย่างหนักจัดหนักจัดเต็ม แบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนผสมเร็จตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงหนุ่มรักหนุ่มหลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา สองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครที่ไหน ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิด มีดดาบปักลงมาเต็มตัวการปฏิบัติดอยการที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เพราะฉะนั้นดวงนี้เป็นยังไงสามถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นคุณจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่ดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวคุณ ให้ท่านประดิษฐ์ประดอยการนี้เริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายให้ท่านวางแบบแผนประเพณี มองการไกลดวงชะตานี้จะร่ำรวยรวย ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ครับ The Star ส่องแสงบนจันทราเทน้ำกรวดน้ำคว่ำขันครับผมสร้างแต่คุณงามความดี การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหาร The Magician เกิดขึ้นในโชคชะตา นางฟ้าถึงมาถาม พี่ลงมาเกิดทำไมหนีน้องโกรธอะไรเหรอ ครับผม พี่ไม่ได้โกรธแต่ความหล่อมันน้อยลง ต้องลงมาเสริมบารมีบนโลกมนุษย์แต่ไม่รู้กลับขึ้นไปสิวจะขึ้นเต็มหน้าหรือเปล่านะน้อง น้องยังรักพี่อยู่หรือเปล่าล่ะ ผมแต่พี่ทำบาปทำกรรมน้องก็คงไม่เอาด้วยละครับเพราะว่านางฟ้าเขาไม่ได้วัดกันที่เฟอร์รารี่ลัมโบกินี่ BMW นะครับ เขาวัดกันที่กายทิพย์จิตเป็นทิพย์ ก็คือจิตที่บริสุทธิ์ตั้งเป็นกรรมฐานตั้งมั่น นะผมเทวดาก็ชอบ นะผมเขาไม่ชอบเฟอร์รารี่ลัมโบกินี่เอาไปทำอะไร นะผมนี่มันโลกมนุษย์นะครับคนก็ชอบกัน ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาชาวราศีเมษผู้มีบุญกุศลวาสนาไม่นานไม่ช้าท่านก็มีบุญกลับมาจัดหนักจัดเต็ม แต่ว่าจัดหนักจัดเต็มในที่นี้ไม่ได้วัดกันที่เงินต้องมีหมื่นแสนล้านจักรวาลเขาไม่ได้วัดที่รถเบนซ์เฟอร์รารี่ลัมโบกินี่เขาวัดกันที่จิตใจล้วนๆแสงทิพย์เกิดขึ้นอยู่ในจิตใจของท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker นะครับผมให้ทิปให้ค่าครูทางช่องได้ท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาราศีเมษประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีเมษจะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังงาน การเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้น ราวกับใบไม้ที่กำลังผลิดอกใหม่ในฤดูร้อน พลังงานดาวฤกษ์ที่ส่องแสงมายังราศีของคุณในเดือนนี้ จะนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ ที่คาดไม่ถึง แต่ก็ต้องระวังเรื่องการตัดสินใจที่เร่งรีบเกินไป เพราะธรรมชาติของราศีเมษที่ชอบกระทำก่อนคิด อาจทำให้พลาดโอกาสดีๆ ไปได้ พลังงานของเดือนนี้จะเหมือนกับกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว บางครั้งอาจจะรู้สึกว่าทุกอย่างเคลื่อนไหวเร็วเกินไป แต่หากคุณรู้จักปรับตัวและไปตามกระแส คุณจะพบว่าตัวเองสามารถไปถึงจุดหมายที่ต้องการได้รวดเร็วกว่าที่เคยคิด ความอดทนและการมองภาพรวม จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของคุณในเดือนนี้ ด้านการงานและอาชีพ เรื่องการงานในเดือนนี้จะเหมือนกับการเล่นหมากรุกที่ต้องวางแผนหลายขั้นตอน ชาวราศีเมษจะพบว่าตัวเองต้องเผชิญกับโครงการใหม่ที่ท้าทายความสามารถ อาจจะเป็นงานที่ต้องใช้ทักษะที่ไม่เคยลองมาก่อน หรือต้องทำงานร่วมกับทีมใหม่ที่มีวัฒนธรรมการทำงานแตกต่างไป ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในสายการตลาด อาจจะได้รับมอบหมายให้ดูแลแคมเปญใหญ่ ที่ต้องเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยเจาะตลาดมาก่อน หรือหากคุณเป็นวิศวกร อาจจะได้มีโอกาสพัฒนาระบบใหม่ ที่ต้องเรียนรู้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ความกดดันเริ่มต้นอาจจะสูง แต่นี่คือโอกาสทองที่จะพิสูจน์ตัวเองและก้าวขึ้นไปอีกขั้น อย่างไรก็ตาม ต้องระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน เพราะพลังงานของราศีเมษที่ตรงไปตรงมา อาจจะทำให้คำพูดออกมาแข็งกระด้างเกินไป โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน ที่พลังงานการสื่อสารจะค่อนข้างปั่นป่วน แนะนำให้หยุดคิดสักครู่ก่อนพูด และพยายามใส่ใจกับความรู้สึกของคนรอบข้างมากขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังหางานใหม่ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่เหมาะสมมากสำหรับการส่งใบสมัครงาน โดยเฉพาะตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการนำทีม การวางแผนโครงการ หรืองานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ดวงดาวส่องแสงให้กับความมั่นใจ และเสน่ห์ในการนำเสนอตัวเอง ทำให้มีโอกาสสูงที่จะประทับใจผู้สัมภาษณ์งาน ด้านการเงินและการลงทุน เรื่องเงินทองในเดือนนี้จะเหมือนกับการขี่ม้าป่า ขึ้นขึ้นลงลงค่อนข้างน่าตื่นเต้น รายได้อาจจะมีความผันผวนมากกว่าปกติ แต่โดยรวมแล้วจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น โดยเฉพาะรายได้จากการทำงานหลักที่อาจจะมีโบนัส หรือค่าตอบแทนพิเศษเข้ามา อย่างไรก็ตามต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายเป็นพิเศษ เพราะในเดือนนี้จะมีแรงผลักดันให้อยากซื้อของแพงๆ หรือลงทุนอะไรที่ให้ผลตอบแทนเร็ว ตัวอย่างเช่น อาจจะเจอโฆษณาการลงทุนที่ดูน่าสนใจมาก หรือมีเพื่อนมาชวนร่วมธุรกิจที่ฟังดูเหมือนจะทำเงินได้ง่าย แต่ก่อนตัดสินใจอะไร ควรศึกษาข้อมูลให้ถี่ถ้วนก่อน การออมเงินในเดือนนี้จะท้าทายพอสมควร เพราะจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามา อาจจะเป็นการซ่อมของใช้ในบ้าน การดูแลสุขภาพ หรือการเดินทางที่จำเป็น แนะนำให้ตั้งงบฉุกเฉินไว้ประมาณ 15-20%ของรายได้ เพื่อรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ สำหรับเรื่องการลงทุนระยะยาว เดือนนี้เหมาะกับการศึกษาข้อมูลและวางแผนมากกว่าการลงทุนจริง หากสนใจหุ้นหรือกองทุน ควรใช้เวลาวิเคราะห์แนวโน้มตลาดให้ดี และอาจจะเริ่มต้นด้วยการลงทุนเล็กๆก่อน เพื่อทดสอบน้ำก่อน แล้วค่อยขยายเมื่อมั่นใจมากขึ้น ด้านความรักและความสัมพันธ์สำหรับคนโสด ชาวราศีเมษในเดือนนี้จะเป็นเหมือนดอกไม้ที่กำลังบานสะพรั่ง เสน่ห์และความมั่นใจจะส่องประกายออกมาจนคนรอบข้างสังเกตเห็น โอกาสในการพบเจอคนใหม่จะเยอะมาก โดยเฉพาะผ่านกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานอดิเรก การออกกำลังกาย หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตัวอย่างเช่น หากคุณไปเรียนคอร์สภาษาใหม่ ไปยิมออกกำลังกาย หรือเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา มีโอกาสสูงที่จะได้พบกับคนที่มีความสนใจใกล้เคียงกัน และอาจจะพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากขึ้นได้ อย่างไรก็ตาม อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเร็วเกินไป ใช้เวลาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นก่อน ระหว่างเดือนอาจจะมีคนจากอดีตติดต่อกลับมาหาคุณได้ อาจจะเป็นแฟนเก่า เพื่อนเก่าที่เคยสนิทกัน หรือคนที่เคยมีใจให้กันมาก่อน การตัดสินใจว่าจะให้โอกาสใหม่หรือไม่ ควรพิจารณาจากเหตุผลที่เขากลับมา และประเมินว่าทั้งสองฝ่ายเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรือไม่ สำหรับการหาคู่ผ่านแอปเดท เดือนนี้จะมีดวงเข้าข้างพอสมควร โปรไฟล์ของคุณจะได้รับความสนใจมากขึ้น แต่ต้องระวังเรื่องการคัดกรองคนที่จริงจังกับความสัมพันธ์ให้ดี อย่าเพิ่งหลงไหลกับคำหวาน หรือรูปภาพที่ดูดีเพียงอย่างเดียว สำหรับคนมีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงของการทดสอบความแข็งแกร่งของความสัมพันธ์ เหมือนกับการปีนเขาที่ต้องช่วยเหลือกันเพื่อไปถึงยอดเขา บางครั้งอาจจะมีความเครียดหรือความไม่เข้าใจกันเล็กน้อย แต่หากผ่านไปได้ ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้นกว่าเดิม ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นส่วนใหญ่ จะเกี่ยวข้องกับการสื่อสาร โดยเฉพาะเรื่องการวางแผนอนาคตร่วมกัน อาจจะเป็นเรื่องการซื้อบ้าน การแต่งงาน การมีลูก หรือการเปลี่ยนงาน ราศีเมษที่มีนิสัยตัดสินใจเร็ว อาจจะไม่อดทนฟังความคิดเห็นของคู่ครองให้ครบถ้วนก่อนทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย แนะนำให้ใช้เวลาคุยกันในบรรยากาศที่ผ่อนคลาย อาจจะเป็นระหว่างรับประทานอาหารเย็นด้วยกัน หรือขณะเดินเล่นในสวนป่าก็ได้ การแสดงความรู้สึกและความต้องการอย่างตรงไปตรงมา แต่นุ่มนวลจะช่วยให้ทั้งคู่เข้าใจกันมากขึ้น เรื่องความใกล้ชิดทางเพศในเดือนนี้ จะมีความสดใสและน่าพึงพอใจ พลังงานของราศีเมษจะทำให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้นในสายตาของคู่ครอง อาจจะมีการวางแผนเดินทางไปเที่ยวด้วยกัน หรือการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์มีสีสันมากขึ้น สำหรับคู่ที่กำลังอยู่ในช่วงวิกฤต เดือนนี้จะเป็นโอกาสในการแก้ไขปัญหาและเริ่มต้นใหม่ แต่ต้องใช้ความอดทนและความเข้าใจซึ่งกันและกัน หากสามารถผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ ความสัมพันธ์จะเข้มแข็งและยั่งยืนมากขึ้น สรุปและคำแนะนำนะครับ เดือนนี้สำหรับชาวราศีเมษจะเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้และการเติบโต ทั้งในด้านการงาน การเงินและความรัก สิ่งสำคัญที่สุดคือการรู้จักปรับตัวและการมีความอดทน อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญ โดยไม่ได้คิดให้รอบคอบ พลังงานของเดือนนี้จะสนับสนุนการเริ่มต้นสิ่งใหม่ แต่ต้องมีการวางแผนที่ดี การฟังความคิดเห็นของคนรอบข้าง และการมองภาพรวมให้ครอบคลุม ความมั่นใจที่เป็นจุดแข็งของราศีเมษจะเป็นประโยชน์มาก แต่ต้องผสมผสานกับความระมัดระวัง และการใส่ใจในรายละเอียด สุดท้ายนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพทั้งกายและใจให้ดี การออกกำลังกายสม่ำเสมอ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และการพักผ่อนให้เพียงพอ จะช่วยให้คุณมีพลังงานเพียงพอในการเผชิญกับความท้าทาย และโอกาสใหม่ๆ ที่รออยู่ข้างหน้า